วิถีชีวิตหากิน ชาวบ้านอ่า การทำน้ำปูนะครับ
อืม แห้งละ
อ๋อนี่ ยามมาแต่แต่เจ้าเหรอครับ
ฮะ
มันจะเวลาเหมือนกันครับ
โอ้มาตั้งห้า ห้าโมงเนาะ
อืม
มาตั้งห้าโมง มาเดี๋ยวกี่โมงทุก ใช่เวลา
ห้าโมงคือตีห้าเนี่ยครับ
ตีห้า
อืม
สุกแล้วนี่ ไม่ได้โพดนั่น
มันต้องนี่จะได้ ต้องใจปุอันนี้กี่กิโลครับมันถึงจะได้ครับ
โอ้นี่ได้เช้าเช้าห้าโลนี่
ถ้าห้าโลนี่ถ้าเคี่ยวแล้วได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักสี่โลก็นะก้า
อืม
สามโลสี่โลก็นะ
นี่นะครับ
เออใส่พริกใส่จะไคร้อะไรแล้วเนี่ย
อ๋อส่วนผสมคือ มีพริกนะครับ
พริกจะไคร้
อืม
ปั่นแล้วก็เกลือ
อืม
สามอย่าง
นี่ปีนึงได้ยะสักกี่ครั้งนะครับ
โอ้เนี่ยแล้วสามสี่เตี่ยแล้วนี่
อ๋อ
โอ้แพงปีนี้เนาะ
อืมครับ
โอ้กิโลห้าสิบค่ะ
อืม การเคี่ยวน้ำปูต้องมาเคี่ยวตั้งนอกหมู่บ้านนี่ครับ
อันก็เหม็นเนาะ
<laughs> ครับ
ตั้งเคี่ยวนอก
ตั้งแต่ตีห้านี่ครับดีไหม
ตีห้ามาแต่เจ้า
นี่เทม สี่โมงโอ้โห
ใจเวลาน่ะเนาะ
ใช่ ใช้เวลาเกือบสิบชั่วโมงเลยนะครับอืม
เออ อ่านั่นน่ะ เราต้องใส่น้ำเยอะถ้ามันใส่น้ำเยอะมันก็มาดำ
อืม อันนี้คือจะจะใช้ได้ละจะดีละ นี่คือน้ำปู
น้ำปู
ของคนทางเหนือ อืม
กะปิตั้งเนี่ย
เออกะปิกะปิทางเหนือ
กินแล้วอร่อย <laughs> กินแล้วล้ำ
มะขามน้อยเนาะ
เปิ้งยังไปแล้วซื้อไปขั้นไป
อืม
ซื้อก็ไปแล้ว ได้มาซื้อกันนี่
บอกครับ
ไก่หุ้งมาซื้อคนนะนี่เนาะ
อ๋อ
มันมอม
นี่ขาย กิโลต่อได้ครับเนี่ย
กิโลเจ็ดร้อย
ฮะฮะ นี่ ในกระทะนี่ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณ สามโลสามโลสี่โลไปเนาะ
อ๋อ
หนึ่งสองสามโลสามโลปลายเนี่ย
อืม บรรยากาศข้างนอก
เด็ก
อืม
เอาล่ะมันไปต่อยังมาโพด โพดค่ะ
ตามมัน
เอาอย่างมาห้องไหน
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
เอง
นายกก็ดู
นี่
ยังอยู่ยังอยู่
เอากันเจ้ามาไป โบ๊ทลงยองมันเนี่ย อ่ะเบิกกลับไปไว้เดี๋ยวเอาไว้
อืม
ปืนเนียนปืนห้างกูเนี่ย ไปนะ ปืนห้างจวนกูเนี่ย สามขาจวนเนี่ย ห้างปืนห้างกูเนี่ย มาพูดยังไง
นี่เป็น เป็นผู้เป็นเป็นลูกมือเป็นผู้ช่วยแล้วครับ <laughs> จะใช้ได้และจะปลดละ บางบางตีหันเขาเขาใจเป็นหม้ออย่างครับ
เป็นหม้อหม้อดินนะ
นะครับ
นี่มันมาปุดิ
อ๋อ
เวลาเขาใส่ ขอบนี่จะกอมันมาปุ
เออ
มันจะ
มันบอกฟูขึ้นเนี่ยนะ
เออแบบฟูขึ้นนี่เนี่ย
อ๋อถ้าเป็นหม้อมันจะฟูเหรอครับ
เป็นหม้อมันจะขึ้นขึ้นบนหม้อจะก็
อ๋อ
เออ มันเอามาตัดเวลาไฟมันเยอะจะก็
อ๋อครับ
นี่นี่มันมาปูอ่ะมันฟูมาได้
อันนี้พริกพริกแพงเหรอครับมามาแจ้ง
แต่สบายนะเนาะสบายได้ยังไง
<laughs> อืม
อันนั้น เอากับว่าถ้าได้
อันนี้เขาต้องกลนตลอดเวลาก็ครับเนี่ย
ดอกแวง ฮะ
ต้องกลนตลอดเวลาก็ครับ
บ่ตอนที่ใกล้มันอยากสู้เขาต้องก้นเนี่ย
อ๋อ
อ่าโป๊ดได้ละบวย อ่าหมดละ
อ่าครับ
อ่าเอาละ
จะเอาลงจากเตาแล้วครับ
เอาลงจากเตาแล้วโอ้หำ อ่า สุกแล้วอ๋อ ดำมะเหรอนะ
ครับ
อืม ดำมะเนาะ
นี่นะครับคือน้ำปูครับ
อืม ทางเหนือเขาทำน้ำปู
ของอร่อย ของอร่อยของคนทางเหนือ
อืม กิโลแป้งอย่างเงี้ยนะ อืม
<laughs>
กิโลละเจ็ดแปดร้อยกัน
เออเออ
มันยากยากเหมือนกันนะเนาะหลายขั้นตอนอ่ะ
ครับ อืม เริ่มนี่ต้องเอาปูมา
ปูมาก็ต้องมาล้างหลายๆน้ำ
นะครับอ๋อ
อืม แล้วก็เอาไปโม่
อ๋อ
เอาไปโม่ละโลละแปดบาทกันนะให้จ้างเขาบีบนี่นะเขาไม่ได้บีบอ่ะ
อ๋อ <laughs> ต้องไปจ้างเขากันเนี่ย
จ้างกัน
อ๋อ
เขามาได้ยุบอย่างเนาะโม่แล้วเขาก็มาตั้งไว้เนี่ย
โอ้นี่หมอห้างมัน
ข้างคืนไว้ก่อนนะ
อ๋อต้องว่า
ข้างคืนไว้ก่อนคืนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มาเจ้าเขาก็มาตั้งเลย
อะไรครับ
นี่
อ๋อแล้วที่ว่า เอาไปโม่โม่แล้วไป
ไม่ใช่ว่า
เอามาทำเลยบ่ได้เหรอครับ
โม่แล้วก็ต้องเอามาไว้อย่างคืนเหมือนกัน
อะไรอ๋อ คือต้องมักกันเหรอครับ
ต้องเอาใครว่าเขาบีบเขาเรียบร้อยหมดแล้วก็เอามา
คล้ายๆว่าเอามักไว้ของกันเลยนะมักมักไว้คืนอ๋อ
เออเอามาละไว้ คืนหนึ่ง มาเจ้าเขาก็นึ่งลูกมาตั้งไป
อ๋อครับผมโอ้
เหม็นแล้วก็หอม
<laughs> ครับผม
อืม เจ้าคนหนึ่งเขาใส่
ฮะ
อันผูกคุณเขาก็ใส่
ผมผูกพระเจ้าวันนี้ครับ
อันมันห้อน
มัน มันฮ้อนมันจะ
มันห้อนมันก็
อ๋อ
มะนาวมันก็ขึ้นแล้วเนาะ
ไหนครับอ๋อ อ๋อนี่ต้องแต่ว่าแล้วเนี่ยไปไว้ไปไว้ไหนแล้วครับนี่
ฮะ
ไปไว้ไหนแล้วครับนี่
เก็บไว้
ไปบ้านเดี๋ยวก็ไปเก็บตักใส่หม้อใส่ยังไว้
อ๋อ
เอาปูมากำ
อ๋อต้องตักใส่หม้อไปเห็นครับกัน
ตักใส่หม้อละไว้ก่อน เสร็จแล้วก็เก็บเอาแมงวันเขิงบ้านนี่ก่อน
ครับขอบคุณนะครับ
คร
ว้าวัว้าว
บ อันแรกก็มีคนมาถามเจี๊ยมาอะไรมามาเจี๊ย
อืม ครับขอบคุณ
เขามาเขามา
มีทั้งปลา ซิวมีกุ้งกับปลาขาว ใช่หรือเปล่า การนะครับ โอ้ป่ามันเต้นเลยเหรอนะ โอ้ โหวิธีการ ไม่เคยเห็น <laughs> ป่านี่มีตลอดเหรอครับ อืม โอ้ได้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย โอ้มีป่าปกด้วยเหรอนะเนาะ ได้อีกแล้ว ลงทุกครั้งได้ทุกครั้ง นี่มีอีกคนครับที่มา ของหลักเลย